เราใช้เวลาไป สามสิบสอง นาทีนะครับ ถึงจากแยกโลมาแล้ววนไปแล้วก็วนมาชายหาดมาถึงตรงนี้ สามสิบสอง นาทีก็ ระยะเวลาก็ไม่นานนะครับ เอาละครับ ด้านหน้าของเรา จะเป็นหาดเจ้าใหม่นะครับ เริ่มตั้งแต่ซ้ายมือนี่เลย ที่เรียกว่าเป็นหาดเจ้าใหม่เนี่ย ก็ เท่าที่ทราบมาก็คือมี เจ้าของที่เนี่ยเป็นที่ของเอกชนนะครับ เจ้าของที่เนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นคนหาดเจ้า แต่ได้มอบหมายให้กับรองนายกที่นี่นะครับ เท่าที่ทราบมา รองนายกที่นี่รับปากกับชาวบ้านไว้ว่า เมื่อตัวเองได้เข้ารับตำแหน่งแล้วเนี่ยจะพัฒนาตรงนี้ให้เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งของหาดเจ้า เพื่อที่จะให้ ชาวหาดเจ้าได้ทำมาหากินกันตรงนี้ จึงเป็น ที่มาของที่ท่องเที่ยวใหม่เรียกว่าหาดเจ้าใหม่นะครับ แล้วก็มีชื่อเฉพาะว่าหาดหัวตาลนะครับอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพา วนกันไปนะครับ หาดหัวตาลอันนี้เข้าตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ หาดหัวตาลนะครับ ชมรมคนรักทะเลหาดเจ้าสำราญ หาดหัวตาลนะครับนะครับชูป้ายกันหน่อย นะครับ เท่าที่เคยมาสำรวจตรวจสอบแล้วเนี่ยหาดหัวตาลแห่งนี้เนี่ย ก็ เป็นจุด สุดหาดทางด้านทิศ ทิศทิศใต้นะครับของหาดเจ้าสำราญแต่ว่าด้วยความที่เกิดใหม่เมื่อช่วงสัก ปลายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เองนะครับ ก็ทำให้พื้นที่ตรงบริเวณนี้ซึ่งเป็นพื้นที่ของเอกชนเนี่ย ก็ เริ่มได้รับความนิยมเพราะว่ามีที่จอดรถมากกว่าตรงหาดเจ้าเก่านะครับแล้วก็ทะเลตรงบริเวณนี้ก็ ก็มีความคล้ายๆกับ หาดเจ้าเก่าอยู่นะครับ เพียงแต่ทรายอาจจะไม่สวยเท่าแต่ว่าก็มีข้อดีข้อเสียก็เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวใหม่ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะขับวนให้ดูนะครับอันนี้เรามากันสุดแล้วเดี๋ยวจะวนกลับให้ดูก็จะมีร่มนะครับซึ่งตรงหาดเจ้าเก่าไม่มีนะครับทางนี้มีร่มเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างเยอะจึงมีร่ม แล้วก็ ด้วยความเพิ่งพัฒนานะครับ พื้นที่ที่จอดรถต่างๆก็ยังเป็นดินอยู่เพียงแต่ว่า ก็สะดวกสบายไม่ขรุขระไม่ยุบนะครับก็มีความแน่นหนาอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้นะครับเราอยู่กันที่หาดเจ้าใหม่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่านอกจากร่มแล้วยังมีซุ้มด้วยนะฮะ มีซุ้ม ให้นั่งอ่ะอันนี้ก็จะเป็น จากซุ้มไปก็จะเป็นทรายแล้วก็เดินลงไปทะเลแล้วก็ มีชิงช้าอยู่ด้วยนะครับน่าจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่ได้เหมือนกันนะครับชิงช้า ชิงช้าตรงอยู่ในทะเลตรงด้านด้านทะเลเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะลงไปเจาะให้ได้ไหม ใช้เวลาไปตอนนี้สามสิบห้านาทีนะครับ ตั้งแต่เริ่มไลฟ์นะครับ อ่า อ่าละครับนี่นี่คือ หาดหัวตาลนะครับอ่าดู นี่นะครับ หาดหัวตาลนะครับ ก็สรุปคร่าวๆ ให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับ จากวงเวียน โลมานะครับ เราใช้ เลี้ยวขวาจากวงเวียนโลมาแล้วก็ไปสู่หาดทางด้านทิศเหนือ แล้วก็ขับจากทางด้านทิศเหนือเลาะมาลงมาทางทิศใต้ ดูไหมครับ สิบกิโลเองครับ วนรอบสิบกิโลใช้เวลา สามสิบหกนาทีก็ ขับรถขับรถนะครับวนรอบ อ่าครบหาด ของหาดเจ้าสำราญไล่ตั้งแต่หาดเจ้าที่ ติดกับบ้านแหลมนะครับแล้วก็ เลยมาตรงหน้าวัด สุทธา วัดสมุทธารามแล้วก็วนมาที่ตรงที่ยอดฮิตหาดเจ้าเก่าแล้วก็ณวันนี้ณตรงนี้เราอยู่กันที่ หาดเจ้าใหม่นะครับก็ นี่นะครับหาดเจ้าใหม่ โอเคครับก็ ขอสิ้นสุดการรายงานไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ท่านที่ได้ชม แล้วก็ช่วยๆบอกเพื่อนกันด้วยว่าท่านจะมาหาดเจ้ามาดูคลิปนี้สิ มีขับรถวนให้ดูว่าสเกลมันเป็นยังไงใช้เวลาก็สามสิบนาทีเองครับขอบคุณครับ